เช้านี้แค่ 32 เหรียญเท่านั้นที่บ่นว่าฮ่องกงมีแต่ร้านอาหารแพงๆ
คน
เลี้ยวเข้าร้านนี้ก่อนเลยแกงสไตล์ฮ่องกงใจกลางจิมซาจุ่ยร้านนี้ชื่อ
ข้าว ร้าน
Dragon Hundred Flavor เมนูเยอะราคาไม่แรง
เม
คนท้องถิ่นมากินเพียบสำหรับใครที่มากินอาหารเช้าที่นี่จะเริ่ม 7 โมงเช้า และอาหารกลางวันจะเริ่ม 11 โมง รายการอาหารก็จะแตกต่างกันออกไป แต่เรามาตอนเช้าเข้ามาคือรายอาหารเรียงกันเป็นตับ อาหารเช้าก็จะเน้นพวกเส้นโจ๊กไข่เป็นสไตล์ฮ่องกงเลย เยอะจนเลือกไม่ถูก เลยบอกพนักงานหลังเคาน์เตอร์เลยว่าจัดมาให้หน่อย 2 เซต เซตแรกเป็นเซตอาหารเช้าราคา 35 เหรียญได้ทั้งโจ๊กถ้วยใหญ่และปาท่องโก๋
เหรียญ
โจ๊กหอมละมุนใส่ไข่เยี่ยวม้า ตักคู่กับปาท่องโก๋กรอบๆ มื้อเช้าฟินๆ ราคาดีแบบนี้บอกเลยว่าคุ้ม เซต 2 ตามมา อันนี้ 32 เหรียญ ในเซตก็จะมีบะหมี่ผัดสไตล์ฮ่องกง ผัดแบบแห้งหอมกระทะใส่ไข่ใส่ผักกินคู่กับไข่ดาว 2 ฟอง ไข่ดาวเยิ้มๆตัดกับเส้นผัดร้อนๆ คือฟินทุกคำ กำลังกินเพลินๆอยู่ดีๆ พนักงานเรียกไปเอากิมจิถ้วยสุดท้ายของถาดมากินคู่กับบะหมี่ผัดคือเด็ดจริง
ให้
ความเปรี้ยวความเผ็ดของกิมจิตัดกับบะหมี่ผัดหอมกระทะคือ combo ที่ลงตัวมากๆถ้าสั่งน้ำด้วยจะตกกระป๋องละ
และ
8 เหรียญ ร้านจะมีความกระทัดรัด มีโต๊ะประมาณ 8 โต๊ะ นั่งได้โต๊ะละ 3-4 คน คนเยอะมากทั้งนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น ร้านเปิด 7 โมงถึง 4 ทุ่ม เดินทางสะดวก MTR จิมซาจุ่ยทางออก B2 แค่ 160 เมตร ใครมาฮ่องกง save โพสต์นี้เก็บไว้ใน list ด่วน อย่าลืมกดติดตามไมเลจเรามีร้านดีๆใน list อีกเพียบ